สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้านี้มาถ่ายคลิป การทำงานเมื่อคืนของช่างว่าทำงานไปได้ ประมาณเท่าไหร่ ก็เหลืออีกประมาณสัก หนึ่งล็อกหรือประมาณสัก ประมาณสัก อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเสร็จแล้วคืนนี้ก็คงจะเสร็จ แล้ว เมื่อคืนช่างก็ช่วยกันทำ
ถึงไหม
ถึงประมาณเกือบสามทุ่มอ่า เขาช่างเขาก็เหนื่อยเพราะว่างานกลางวันเขาก็ เขาก็ทำแล้วก็ ตอนเย็นเขาก็ปีกเวลามาช่วย อ่าตรงนี้ก็มุงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใกล้จะได้อยู่แล้ว ไอ้ที่ซากปรักหักพังก็เดี๋ยวก็ มีเวลาก็ซ่อมแซมกันไป ทีละนิดทีละนิด ตอนนี้ก็ใส่อยู่ตรงนี้ก่อน ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อืม เดินถ่ายไป เก็บไว้เป็นความทรงจำ
แม่มะเขือเทศแม่มะเขือเทศลืมกะทิอะไรกะทิลืมหมู แม่วนสามรอบ ค่ะอ่ะนุ่ม เก็บตังค์ใครบอกอ้าวกูจะไปรู้ของมึงแล้วกูจะไปเก็บตังค์ใคร
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ